อ่า ครับ ป้ำดอกไม้อัตโนมัติ เนี่ย ผมก็จะมาสอนทำครับ นี่ ห้าคูณห้าบล็อกนะครับ มาทำเป็นแบบนี้ อ่า ใช้ทางลัดเลยก็แล้วกัน นี่ Redstone Repeater เปิดไฟไว้ด้วย นะครับ ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ เตรียมผงกระดูกมาด้วยครับ ใช้วิธีไม่มากอ่ะ ใช้หนึ่งร้อยอันมันก็จะได้หนึ่งร้อยอันนะครับ อ่ะ นี่อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เป็นไงครับ อ่า วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับ Good night.